สวัสดีครับพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยคือมืดแต่ว่ากล้องหนู
มาเด้อกินข้าว
ในสายแล้วพ่อใหญ่นะมากินข้าวเด้อพ่อใหญ่
กินข้าวเด้อค่ะ
ลาบซีดไหน
เมนูเราวันนี้
มากินข้าวก่อนแล้วๆจึงเมื่อ
ลาบซีนต้มซีนลาบ
มากินข้าวก่อนจังหาบเงิน
มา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 
ซีน
หาบเงินแล้ว
ป่นกระปู
ป่นอีปู
พ่อใหญ่เข้ามาพ่อใหญ่ ว่า
ลาบซีดได้เมื่อบ่ได้มีหยังกินไหน เอาเงินนี่
เมื่อ
พี่น้องขออนุญาต
กูไม่ได้ให้ลายได้
อย่ามาใกล้ลูกหลานคำแพงหยุดก่อน stop หยุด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  ชาบู
เปิดแบบนึงอะ
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ กล้องนู้นก็ได้ตัวใหม่
นอนลง
บ่มีเงิน
นอนลง
อันนี้บ่ซื้อนมให้ลูกบ่
มึงจะไปแทงไฮโล
มาสู่กันเด้อ มาสู่กันใกล้เรื่อย
เราสิไป
เจอที่ไหน
ลงครัวตายซะนี่เอ้ย
โอ้สามแยกนี่มันหลายหม่องเด้อ
สามแยกนาการหรือสามแยกนาโมงวะ
มึงอย่าไปมากับไปเลยอลี่
เอาเรื่องครับ
เยี่ยมึงทำกูกินกับย่างนี่นะ โอ้ย
โอ้ย
ดูพานเห็ดนะ เอามามันกิน เอามามันกินลม
ผู้ชวนช่วยโอ้
นอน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 
นอนลงนอนลง
อาหยอกนู้นนะพี่
สบายดีท่านผู้ชม เศร้าเอื่อยบ่ ช่องเศร้าเอื่อยบ่
นี่
รอดู
เดี๋ยวไปแล้วนะเปิดประตูให้
ไม่ใช่เพื่อนนั่น
คือเย็นเราเดือด
วันนี้ป้าเอิญบ่ได้มาส่วนบ่
เราไปเดินไหวอะไร
ก็ลงบวชของใครนะ
ยังคนมีเจ้าของนะ
เจ๊ถีบบ่
เจทีเราบอกเอาเราบอกมันแพง
เรียนมึงจัดไป คุณแม่
เราสั่งแล้ว
เอื้ออะไรเอื้อก็จัดไปให้คุณแม่ถามเนาะ เราสื่อให้แม่เรา ให้เงินเรา เราซื้อเอา
นอนลง โอ้
จะเอาให้เราโลด
มันสวดลวดลีลอยซานม
ลูกละ15 บาทความบ่แพง
ตัวมันขึ้นมันบ่กินนะ มันไม่กินก็บ่กิน นอนเซ้ย
อย่า
มันคือการ
ลงเล่นน่ะซิมดิมซัมลิงนะ ลงไปผุนให้ลูกกินนมอีกสามโต
พอใจมันคือการ
หนาวๆลมๆฮะ สิไปเต้นอะไรเนี่ย เมื่อแล้วข้าวเจ้านะ
ยัง
เอา เดี๋ยวเอาไป
เขาหลับกินใส่ขาเนาะ
อืม ทำกระปุ่นข่าบ้าอะไร
มื้ออื่นจะไปงานได้พี่น้องงานศพแน่ งานบุญแน่
บ่ไปอีก
อ้าวมันการเห็นเด้ มันก็ไปกินเป็นทานของเขาซะ ถาง ชวนเขาอีกก็งามอีก
นั่นไป
นั่นน่ะ มันลงมาเพ
อ้าว ลงมาไหน
ก็เลยว่าสิรอดก็ยังบ่รอด มือแล้ว
เมื่ออื่นเปล่า
อืม มันจะมีตู้เต้นแน่เด้อเอื้อย
โอเคได้
เดี๋ยวอาจะพามัน
ย่างละทุ่ง ลงไปเต้น
ยามมันกลับไปโม่ตอนค่ำมันก็เต้นกินเบียร์เขาเลย
เออมาแล้วก็คือย่างขึ้นมาเนาะ
อืม
ใกล้ๆ
บรรยากาศวิววิวแบบเย็นเจาะเจาะข้างหลัง
ปริญญา
ใช่อยู่แล้วมันบังป่ามันบ่เย็น
บ่เย็นเท่านี้เนาะเรื่อย
บ่หนาวปานใดดอกบังป่า
บริยาแม่ท่าน
อีพ่อกับอีแม่บ่หลอกคนดอก
ย่างกลับไปตัวเองช่วยๆ มันหยอกมันเย็นจักดิ
เป็นหยัง มันบ่ได้มีหยัง โอ้ ผู้ มันอยู่ผู้แจ้
เฮ็ดอิหยังดอกมัน
เอาแป๊บซี่มันบ่ดื้อดอก
ทีมงาน มีผู้แจ้
พวกอ้วนมากับสีเนาะ
โอ้ย
กินบ่นี่ นอนไปดู
เสียของมันเขา
อืม
อืม ไอ้นู่นมันจะกั้นให้ลูกไง ก็มันหิวเนาะ
แล้วก็แบบเดียว
แล้วเก็บมาแต่หน้าอาจารย์แปลงไว้มากอกนะที่อยู่ข้างล่าง คืนก่อนตี 2มาคืนตี 1เออ
โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็ได้
มันกินบ่ของดีบ่
น้องมันกินอยู่
เอาให้มันกินให้มันอิ่มซะ ยันมันบ่กิน บ่กิน
หมูเน่ มันกินอะไรอย่าง
ไปงานมื้อนี้ <coughs> บ่แม่นว่าว้าวแล้ว เขาเจ้าบ่เบิ่งแขกเบิ่งคนเลยนะ นี่ยังว่า เมียอาจารย์สุบรรณเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
จะสั่นโอ้ยบ่
ไอ้สัตว์จะยืนเขินอยู่นะกับอีแม่นะ มองแล้วแล้วก็ออกมายืนเขิน
จำมันจะควมเลย
โทรหาสุปนีบัดนี้ สุปนีมาอยู่พี่เด้ออยู่เฮือนละบัน ก็เลยขึ้นรถ จานต่างจานขีดห้องนำแซวๆสิเมื่อละบ่
มึงมีหมอนนั่งมั้วะ
เขาจะนั่งกินข้าว ก็เลยไปเฮือนจานสุบัน เมียจานสุบันก็เลยไปขนของมากินอยู่เฮือน
อ่ะอ่อมให้หมอเป๊ปซี่ซะ
นมเป็นงัวเป็นหัวอย่างนี้
ปิดประตูโลดพิม
ตาน้อง
อืม
พี่น้อง
อืม
โอ้เนาะ พูดว่างพูดว่างอยู่
มาแป๊บสิ
พาไปห้องกลางพาไป
กินแล้วมันนอนใส่เมื่อคืนอีกแล้วนอนนั่นแหละ
นอนทางไปนอนอยู่ใจ
หัวน้าวหล่นหวบลงอีกแล้ว
เอานะห้องที่15ทางเบิ่ง
มันมีห้อง
วันนี้มันที่15มื้ออื่นวันครู พรุ่งนี้วันครู
มาไทยเนาะ
ไม่ใช่นักเรียนหยุดประจำมื้ออื่นเนาะใช่หยุดมั้ง
อืมเดือนเนี่ยมันคือ จะไหวคู่กันหมด
วันพฤหัส
งานเองออก
ไม่ออกค่ะออกวันที่17นี่
กระโปรงโว้ย
มันไปกินยังกระถองมันใหญ่เลย
ไม่กิน
เอานี่ เอาหนักอยู่ นี่เลย
อืม
ไอ้กระโดดเข้ามา
ที่เขากล้องมันเต็มเบิด
แป๊บซี่ถอยออกไปอย่าดื้อค่ะ อย่าดื้อ เอื้อยมันอยากเป็นแบบเล็กน้อยแบบอ่อนเด้ มันอิสาเลย
ข่าวแบบที่
มาเอาผิด แบบอิสาเลยแบบเวลา เขาอ่อนกับตัวนอกที่จะ
โอ้ย สวยอยู่
พี่น้องตกลงสิเบิ่งกันเขากินข้าวหรือว่า
น้อง
สามตัวมันอย่างเดียวเลยนะ แบบสิ
เห็นหน้ากล้อง
ออกมา อีเอ้ย
ดูสวนสัตว์แล้วกัน
อีเอ้ยเอาเข่าที่มันออกไป แบบสิ พี่น้อง
จืดยับไปจืดยับไป
นั่น เหี้ยมันเป็นตาซังเลย ออกไปแบบสิ บ่ได้เห็นบ่ บ่ได้ฮ้องมึง อีแล้วเขา
ดูสิ
ไป
มันโซนกูห้าว
บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้นาทีไหนนะ
นาทีมันอยู่ตรงไหนวะเอื้อยโอ้ย พี่น้องจ๋ามาฮอดนี่ก็เซล่าเด้อพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยเด้อ จะแกมันวุ่นวายนิดหนึ่งเนาะแปลว่าจะแกแปลว่าหมาเนาะ ภาษาเขมร ไปเลยพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี